เป็นหนุ่มแล้ว น้องโฟกัส ลูกชายคนโตของหนุ่มสันติสุข ช่วยที่บ้านทำธุรกิจขนม ไม่ค่อยออกสื่อ หล่อได้พ่อเป๊ะ ฉลองวันพ่อ 5 ธันวากับตัวพ่อแห่งวงการบันเทิง หนุ่มสันติสุข วันนี้ขอพาลูกชายคนโตน้องโฟกัส อายุใกล้ 20 ปีบริบูรณ์ มาพูดคุยในรายการโต๊ะหนูแหม่ม พร้อมกับวางแผนธุรกิจในช่วงบั้นปลายชีวิต ไม่ค่อยได้เห็นพี่หนุ่มพาลูกชายออกสื่อ พี่ไม่ค่อยได้พาเด็กๆไปไหน เมื่อก่อนก็มีพาไปกองถ่ายบ้าง รู้สึกว่าพวกเขาไม่ค่อยชอบ เพราะว่าไปกองถ่ายก็ไม่รู้จะทำอะไร เด็กๆชอบติดบ้าน คนโตคนนี้โฟกัส อายุ 20 อีก2คนเป็นแฝดน้องฟอสและน้องเฟรม วันนี้ไม่ได้มา ห่างกัน 4 ปี อีก2คนแฝดอายุ 16 โตไล่ๆกันเลย ทุกคนจะไปทางดนตรีกันมากกว่า เราปลูกฝัง แต่ตอนท้องเลย คือเปิดเพลงให้ฟังตลอด เปิดเพลงร็อกเลย เพราะว่าเราชอบ เราก็เปิดเพลงยุค 70 ให้ฟังมาตลอดจนถึงวันนี้ เขาก็ซึมซับเป็นเพื่อนเราเล่นดนตรีได้ ได้ฉายาว่าเป็นคุณพ่อแห่งชาติ เพราะรับบทพ่อเยอะมากๆ ช่วงหลังมารับบทพ่อปีหนึ่งก็10 กว่าเรื่อง คิวหนึ่งจันทร์ถึงพุธ รับซ้อน3เรื่อง ศุกร์ถึงอาทิตย์ก็รับอีก3เรื่อง เอาจริงไม่ค่อยเจอหน้าลูกเลย กลับไปเขาก็หลับแล้ว เช้ามาตี 5ก็ออกไปทำงานแล้ว ก็เป็นหน้าที่แม่เขาที่ส่งลูกไปโรงเรียน หันมาอีกทีลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้ว ช่วงหลังก็เริ่มผันตัวเป็นผู้จัดละคร ก็เรียกว่าหาเรื่อง คนเรามันก็ต้องหาเรื่องให้ตัวเองลำบากบ้าง เราเคยคิดว่าเราเป็นนักแสดงไปเรื่อยๆ เราก็ไม่สามารถกำหนดทิศทางของตัวเองได้ ว่าปีนี้จะมีงานหรือว่าไม่มีงาน แต่ถ้าเราเป็นผู้จัด เราสามารถกำหนดตัวเองได้ แต่เอาจริงนะ การเป็นผู้จัดเนี่ย พี่ได้เงินน้อยกว่าการที่พี่เล่นละครอีก พี่เล่นละครเรื่องหนึ่งได้มากกว่าการที่เป็นผู้จัดละคร คนที่ถามพี่ว่าแล้วเป็นผู้จัดทำไม พี่คิดว่ามันเป็นการทำให้คนอื่นเขามีงานทำด้วย ลูกน้องก็มีงาน น้องๆที่อยู่ข้างเราก็มีงาน เป็นการคิดระยะยาวให้กับพวกเขา วางแผนไว้ในอนาคต ถ้าวันหนึ่งเราเล่นละครไม่ไหว เราก็เป็นผู้จัดละครได้ แต่หลังบ้านภรรยาก็มีธุรกิจทำขนมขาย ด้วยความที่ลูกเป็นคนที่ไม่กินข้าวนอกบ้าน ที่บ้านก็เลยชอบทำอาหาร หลักๆแล้วลูกชายจะช่วยกิน แต่ถ้าช่วงออเดอร์เยอะก็ต้องหยุดทุกอย่างมาช่วยกัน เพราะว่าเป็นขนมโฮมเมดจริงๆ ตอนนี้ที่ทำขายก็มีขนมเปี๊ยะที่ขึ้นชื่อ แล้วก็มีพายสับปะรด ตอนนี้ที่ฮอตฮิตมากๆก็มีพายเนื้อ พายเห็ด พายไก่ แล้วก็มีกลีบลำดวนที่อร่อยที่สุดในโลก ทำกันเล็กๆที่บ้าน ก็ขายใน Facebook ใน IG ตอนนี้ก็ทำเป็นเรื่องเป็นราว ที่บ้านก็เป็นห้องครัวสำหรับทำขนมเลย อนาคตก็คงจะทำเป็นร้านเล็กๆ มีโต๊ะนั่งขายในหมู่บ้าน